สวัสดีค่ะ พี่ๆแฟนเพจนะคะ แฟนช่องใบเฟิร์นคนชอบหวยนะคะ วันนี้นะคะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะก็คือสามตัวบนนะคะสองหางเท่านั้นนะคะ รับชมรับฟังด้วยการใช้สตินะคะ ก่อนที่จะเอาไปพิจารณาในการนำไปเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่นะคะ เรามาดูกันคร่าวๆนะคะสามงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขที่ใบเฟิร์นทำได้นะคะ เรามีสูตรนะคะ เราไม่ได้เอาตัวเลขท่านอื่นหรือเอามาจับมั่วๆนะคะ ตัวเอสเองนะคะเป็น ตัวใบเฟิร์นเองเป็นคนที่ ชอบในการเสี่ยงโชคนะคะ ก็อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ เราไม่ได้เอาไม่ได้เอาตัวเลขมั่วๆมาลงให้นะคะ แนวทางสามตัวบนนี้นะคะ รู้สึก ประทับใจมากๆที่ทำขึ้นมาแล้วมัน ตรงกับผลรางวัลนะคะ แล้วมันแค่สองหางเองค่ะคุณคะ มันแค่สองหางเองมันรู้สึกมัน ประหลาดใจมากๆเลยนะคะ ที่ทำได้ออกมาแล้วตรงกับ ผลรางวัลที่มันออกนะคะ แล้วน้อยหางมากๆ น้อยหางมากๆนะคะ แต่ที่จริงแล้วนะคะมัน ได้หางเดียวนะคะ แต่มันมีงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะคะ ที่มันจะหลุด ก็เลยกันมาอีกหนึ่งตัวเป็นสองหางนะคะ ก็คือ อ่ามันได้เก้ามันได้สี่เก้าสี่แต่ผลรางวัลมันออกสี่ศูนย์สี่นะคะ ซึ่งมันหลุด ตัว ใบเฟิร์นเองก็เลยต้องเพิ่มแต้มขึ้นมาเพื่อป้องกันนะคะ เพื่อป้องกันการหลุดการเคลื่อนนะคะ หรือท่านใดจะเอาไปลดแต้มอีกก็ได้นะคะ อย่างสี่เก้าสี่ สี่ศูนย์สี่นะคะ อ่าจะเป็น สี่แปดสี่อะไรอย่างเงี้ยลดแต้มเพิ่มแต้มเองก็ได้นะคะหรือท่านใดที่ มองมองแล้วฉันชอบตัวนี้ฉันเอาตัวเลขอื่นมาใส่ได้นะคะอาจจะไม่ อาจจะไม่ได้ต้องตามแนวทางของใบเฟิร์นซะทีเดียวนะคะเอาไปเป็นแนวทางนะคะอยากจะให้ตัวเลขนี้มันไปเป็นแนวทางในการนำไปเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็หวังว่า สามตัวบนของใบเฟิร์นนะคะที่จะลงในวันที่ห้าธันวาคมสองห้าหกสามนี้ขอให้มันเป็นตัวเลขที่ มหัศจรรย์นะคะขอให้มันเป็นตัวเลขนำโชค ให้ทุกๆท่านนะคะได้ รับเงินรับทองกันทั่วหน้านะคะ ตัวเลขของของใบเฟิร์นอาจจะไปซ้ำกับท่านอื่นๆที่ ดังอยู่ในโซเชียลตอนนี้นะคะ แต่ การันตีได้เลยรับรองได้เลยค่ะว่าไม่ได้ลอกเลียนแบบใครแน่นอนนะคะ คิดค้นด้วย ตัวเองนะคะ ท่านใดที่ที่ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากแชร์ เพจฝากแชร์ช่องใบเฟิร์น ออกไปในโลกโซเชียลด้วยนะคะ ท่านอื่นๆจะได้มาติดตาม จะได้มีโชคกันเยอะๆนะคะ ใบเฟิร์นอยากจะได้ผลบุญจากตรงนี้นะคะ ที่เป็นสะพาน บุญนะคะ ให้กับ ทุกๆท่านนะคะ อยากจะปลดปล่อยบางคนอาจจะลำบากอยู่ บางคนอาจจะเห็นตัวเลขนี้แล้วเกิดชอบ แล้วนำไปเสี่ยงซื้อ เขาอาจจะไปถูกรางวัล รางวัลเอ่อที่หนึ่งที่สองที่ห้า อะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะถูกสามตัวล่างสามตัวบนอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะได้เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ เราจะได้มีบุญร่วมกัน แล้วก็ขอให้เราถูกร่วมกันในงวดวันที่ห้าวันที่ สิบหกธันวาคมนี้นะคะ ฝากติดตามกันมาเยอะๆ ฝากแชร์ไปเยอะๆนะคะ ให้ ท่านอื่นๆได้มาเห็นตัวเลขแล้วก็มาติดตามกันนะคะ ใบเฟิร์นก็จะลงตัวเลขในวันที่ห้าธันวา ทุกๆข้อมูลของใบเฟิร์นนะคะ ที่มีสองตัวเด่นหนึ่งตัวเด่นนะคะ แล้วก็จะแถมสามตัวบนให้นะคะ เป็นของขวัญวันพ่อแล้วกันนะคะ ขอให้มันเป็นของขวัญวันพ่อ ให้มันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดนะคะสำหรับทุกๆท่าน ที่มากดติดตามและรอคอยนะคะ ใบเฟิร์นจะไม่ให้รอนานนะคะ เมื่อเห็นตัวเลขแล้วก็ไปซื้อสลากกินแบ่งกันนะคะ ก่อนที่เลขมันจะดัง และก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันที่สิบหกนี้ค่ะ